สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปความรักของธาตุดิน ดินได้แก่ราศีกันย์ ราศีพฤษภ ราศีมังกรนะคะ หมอมินอ่านทางไทยเราก็คือทางโหราศาสตร์ไทย ส่วนวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนะคะ แน่นอนละค่ะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมที่อ่านไพ่โดยกว้างๆ ก็คือไม่ได้เจาะจงของบุคคลนะคะ เพื่อนๆไม่ได้ดูดวงส่วนตัวเนาะ ก็คืออย่าเอาการดูดวงทั่วไปนี้ไปทึกทักไปตัดสินใจว่าเป็นของเรานะคะ มินอยากให้คุณดูเป็นแนวทาง ใช้วิจารณญาณในการรับชมไพ่อาจจะ อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะ มาฟังกันเนาะ โอ้ทำไมไพ่ของคุณขึ้นมาดีจังอะธาตุดินคะ นะคะ ดูนะคะไพ่ใบแรกของคุณเลยเป็นคิงถือถ้วย มีคนที่อยากมามอบความรักความรู้สึกดีๆให้คุณแล้วนะคะ ตรงนี้นะ อ่าแต่แต่ตัวเราอาจจะยังนึกยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างนะเพื่อนๆที่ เราเคยอาจจะเคยมีความสุขก็ได้นะ อันนี้เป็นไพ่อดีตเห็นไหมคะ คุณเคยอาจจะเคยอยู่กับใครมาเป็นครอบครัว หรือคบกับใครมานาน หรือคุณเคยมีความสุขกับคนคนนั้นก็ได้นะคะ เพื่อนๆธาตุดิน แล้วคุณก็เฝ้าหวนคิดในสิ่งที่ถ้วยมันล้มไป มันพังไป ยังอะไรอาวรณ์อาจจะยังนึกถึงนะคะ ในสิ่งตรงนั้นอยู่นะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ อันนี้เป็นไพ่อันนี้เป็นไพ่อดีตนะคะ ตรงนี้ท่านบอกว่าให้มองถ้วยหรือให้เดินหน้าไป เพราะว่านะคะ จะมีใครสักคนเป็น new love ของคุณนะคะ ก้าวเข้ามาเป็น soulmate เนาะทำไมถึงบอกให้ก้าวเพราะว่าต้องรักตัวเองนะเพื่อนๆ love yourself first ขึ้นนะ นะคะ การรักตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัวนะคะ คือการให้คุณค่าของตัวเองนะคะไพ่ตรงนี้ คือเราเหนื่อยและเราพยายามเราอาจจะพยายามกับใครสักคนมานานแล้วนะ บางท่านเจอความรักที่ผ่านมาอาจจะไปไปกลับๆนะคะ หรือความรักมันแตกต่างกัน เช่นหน้าตาทางสังคมอายุเชื้อชาติศาสนานะคะ เป็นไปได้หมดนะคะ ที่เราแตกต่างกันหรือเราพยายามเพื่อความรักนี้อาจจะมานานแล้วนะคะ ตรงนี้ เรารู้สึกว่าเราก็ยัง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 นึกถึงยังคิดถึงอยู่นั่นเองนะเพื่อนๆตรงนี้ แต่ว่ามีใครสักคนหนึ่งนะคะเพื่อนๆที่จะก้าวเข้ามา อาจจะเป็นเห็นไหมคะ soulmate ของคุณนะคะ เนาะนะคะไพ่ soulmate ขึ้นมา คนที่รู้สึกว่า เรารู้สึกว่าเราถูกชะตาไหมคะ เป็น king กับ queen ถ้วยไพ่ของคุณคู่ออกมาด้วยนะคะไพ่คู่ นะคะ เดี๋ยวมินขอขยายนิดนึงนะคะสองถ้วยขึ้นมา ไพ่ในอนาคตมันไม่ได้บ่งบอกสถานการณ์ที่ คุณจะสมหวังหรือไม่ได้แปลว่าผิดหวังนะคะเพื่อนๆไพ่นี้มันคือไพ่กลางๆ เช่นอ่าเราอาจจะได้รู้สึก ในอนาคตอาจจะรู้สึกสึกเริ่มต้นใหม่กับใคร แล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราทำไมถูกชะตา คนที่รู้สึกว่าเอ้ยเราไม่อยากจะเปิดใจนะ แต่คนนี้ก้าวเข้ามาเหมือนชัดเจนกับเรา มันเหมือนเห็นไหมคะสองถ้วย เหมือนรู้สึกดีๆต่อกัน แต่ว่าไพ่ตรงนี้มันบ่งบอกว่าแน่นอนละค่ะ Judgment เนาะ แล้วก็ Wheel of Fortune คนเราเจอกันมันไม่ใช่มันไม่ใช่เหตุบังเอิญนะคะ ในศาสนาของเรา ไม่ว่าจะสร้างบุญสร้างกรรมหรืออะไรก็ตามเราต้องเจอกันนะเพื่อนๆไม่ใช่เรื่องบังเอิญคุณอาจจะเคยนะคะสร้างนะคะอดีตเนาะนะคะอดีตที่ผ่านมานะคะชาติที่แล้วก็ได้นะคะ คุณอาจจะเคยสร้างกุศลกับเขามาก็ได้นะคะเราเลยมารู้สึกมาเจอกันแต่ว่าตรงนี้เขาย้ำเตือนว่านะคะไพ่ Wheel of Fortune คือไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาแห่งพรหมลิขิต ท่านอาจจะขีดเขียนให้คุณมาเจอกันนะแต่ท่านไม่ได้ขีดเขียนให้ชีวิตของคุณไปตลอดรอดฝั่งแสดงว่าความรักหนึ่งนะคะคุณต้องมีเมตตาต่อกันคือรักและเข้าใจกัน นะคะเอื้ออาทรกันซื่อสัตย์จริงใจถูกไหมคะแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้คือเราต้องสร้างวาสนาใหม่ด้วยเพิ่มเติมจากวาสนาเดิมก็คือสร้างบุญกุศลร่วมกันถ้าคุณได้เจอใครสักคนนะเพื่อนๆมันจะได้ไปต่อระยะยาว คนคนนี้ก้าวเข้ามาจะทำให้ชีวิตคุณมีชีวิตชีวาจะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขเขาอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จก็ได้นะหรือตัวคุณก็ได้นะอาจจะมีชื่อเสียงอ่าธาตุดินตอนนี้คุณอาจจะประสบความสำเร็จเช่น นะคะคุณอาจจะอยากได้บ้านใหม่นะเพื่อนๆนะบ้านใหม่รถใหม่มีโอกาสได้นะคะเนี่ยมีโอกาสได้บ้านใหม่มีโอกาสได้รถใหม่มีโอกาสได้ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะหรือต่อเติมบ้านหรือโยกย้ายจากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่งนะคะถามว่าการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่มันใช่สำหรับเราไหม แต่ถ้ามันไม่ใช่สำหรับเรานะคะเพื่อนๆมันต้องจบไปเนาะเพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ เราอาจมันมันอาจจะใช่กว่านะคะ แน่นอนแหละสิ่งที่เรายึดถือยึดมั่นเราอาจจะมีเคยมีความสุขแล้วก็ปนทุกข์ทำไมสุขนั้นถึงหายไปนะเขาอาจจะเป็นพรหมลิขิตก็ได้ที่ทำให้เราต้องจากกันไปนะเพื่อนๆเพราะว่าเราอาจจะสร้างบุญสร้างกุศลกันมาน้อยหรือเป็นวิบากกรรมที่จรมาเจอกัน ในอนาคตเราอาจจะเพื่อจบเพื่อให้เราได้เจอ New Love เจอคนที่ใช่เจอคนที่จักรวาลสรรสร้างนำพาให้มาเจอกันก็ได้นะคะเพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่เข้าใจคุณอาจจะเป็นคนไกลคนต่างชาติก็ได้นะคะไว้ตรงนี้เนาะ อาจจะคนที่เข้ามาแล้วเกื้อกูลเราเห็นไหมคะ นะคะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่โฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานมากเลยนะตอนนี้เห็นไหมนั่งตอกเหรียญนะคะคุณจะเก็บเงินได้มากขึ้นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมีโอกาสได้เดินทางต่างประเทศด้วยนะคะมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนบางอย่างใหม่หรือบางคนคิดว่า ตอนนี้คุณอาจจะอยากทำตัวให้สวยขึ้นหรือ อะไรก็ตามที่เราอยากปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นถามว่ามันดีไหมเพื่อนๆนะคะเพื่อสุขภาพเราเราจะอยากจะเปลี่ยนแปลงหุ่นก็ได้นะคะที่จริงหุ่นเราก็ดีอยู่แล้วนะแต่ว่าเราอาจจะอยากคิดว่าสุขภาพเราให้มันดีกว่านี้ นะคะบางท่านอาจจะศัลยกรรมเล็กๆน้อยๆถามว่าสวยขึ้นไหมสวยขึ้นแต่ไม่ได้แปลว่าให้คุณไปทำนะหมายถึงว่า ดวงนี้หมายถึงว่าคนที่เขาคิดจะทำอยู่แล้วแต่คุณก็ต้องไป ตรวจสุขภาพนะคะไปดูวันฤกษ์งามยามดีไปดูหมอดูอะไรหมายถึงว่าคุณหมอนะคะไปพบแพทย์นะคะเนาะอันนี้เนาะนะขยายนิดนึง มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือคนที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้สวยงามให้หัวใจคุณเต้นแรงเขาอาจจะเป็นคนเด่นคนดังก็ได้เพื่อนๆอาจจะเป็นคนโปรไฟล์ดีหน้าตาดีมีชื่อเสียงหรือเป็นคนเป็นคนที่ อ่ามีชื่อเสียงเป็นคนไฮโซอย่างนี้ก็ได้นะเพื่อนๆเนาะหรือเข้ามาเพื่อต่อเติมชีวิตเราให้สวยสดงดงาม เข้ามาเพื่อปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ย นะคะทำให้เรารู้สึกสดใส ทำให้เราดูดีนะคะเพื่อนๆตรงนี้ แต่เราก็ต้องนะคะ เงยหน้าแล้วก็ก้าวเดินต่อไปนะเพื่อนๆตรงนี้นะคะเนาะอืมนะคะ มาดูกันอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณจะได้ใครสักคนที่เข้ามาแล้วคุณอาจจะเคลียร์ที่ใจเขาก็ได้ ในเมื่อบางสิ่งบางอย่างที่เขาอาจจะเงียบๆนิ่งๆไป นะคะไพ่ตรงนี้มาดูกันนะคะที่เขา ไม่นะคะ ไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึงมันติดแงกอะ่ะมันไม่ได้ไปต่ออะไรเลยในสภาที่นิ่งนิ่งเงียบงันนะคะ คุณอาจจะคิดได้นะคะ ตรงนี้หรือมีใครก้าวเข้ามานะคะ ขอดูนะคะที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ชาวธาตุดิน หนึ่งไม้เท้านะคะ เดมเพลสเนาะ บางท่านอาจจะคุยกับธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็ธาตุลมตุลกุมเมถุนธนูลัคนาธนูนะคะธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะ แปดดาบ ห้าถ้วยเห็นไหมคะห้าถ้วยขึ้นมาสองใบแล้วเนี่ยนะคะ เป็นไพ่ของเราที่เราเรายัง เรายังเหมือนว่าเห็นไหมคะเรายัง เรายังติดอยู่กับอดีตก็ได้นะถ้วยที่ตั้งอยู่ยังมีนะคะ มีคนที่จะเข้ามามองถ้วยที่มันตั้งอยู่นะคะเพื่อนๆ The Death ชาวพิจิกลัคนาพิจิกต่างชาติต่างถิ่นพ่อไม้แม่ไม้ได้หมดหรือความรักนี้มันเหมือนจบไปนะคะ จบไปนิ่งไป High Priestess สิบดาบเนาะนะคะ เก้าถ้วย The World นะคะ อืมนะคะ โอเคไพ่ตรงนี้มันบ่งบอกสถานะคือนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเจอใครสักคนที่ให้ความรักความอบอุ่นคุณแหละเป็น Empress นะเนาะแต่ความสัมพันธ์มันรู้สึกทำไมบางท่านนะคะ ไม่ชัดเจนเลยตรงนี้นะคะ รู้สึกมันไม่ชัดเจนรู้สึกว่า ถ้าไม่ชัดเจนแปลว่าเขาอาจจะมีคนของเขาก็ได้นะเพื่อนๆหรือเขาไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นก็ได้นะคะ บางกรณีหมายถึงว่าคุณนี่แหละเป็นตัวจริงแต่ว่าความรักความสัมพันธ์มันต้องยุติมันต้องจบเพราะว่ามันมีรักแทรกรักซ้อนเข้ามา มันเหมือนเราเอาใครออกจากหัวไม่ได้มันถูกมัดไว้เห็นไหมคะคุณเอาใครออกจากหัวไม่ได้ทั้งที่เขาอาจบางท่านอาจจะเขาไปเริ่มต้นใหม่แล้วก็ได้บางคนก็อาจจะไปมีครอบครัวแล้วตกตำแหน่งปัญหาไหมคะอาจจะไปมีครอบครัวใหม่แล้วก็ได้นะคะมันต้องมันต้องจบอ่ะเพื่อนๆบางคนนิ่งเงียบไปนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวมาดูฝั่งเขากันบ้างว่าเป็นยังไงนะคะ มาดูพลังงานฝั่งเขาว่าเป็นยังไง คนที่เป็นประเด็นปัญหา หรือคนที่ตัวตนนะคะตัวตนที่คุณจะเจอ เดมเพลส หกถ้วย สองดาบ สิบเหรียญ เก้าดาบเพื่อนๆ เจ็ดเหรียญ สี่ดาบ สิบดาบ สิบถ้วย อืม แปดไม้เท้า Temperance บางคนอาจจะอยู่ไกลกันนะคะ หรือบางคนแตกต่างกันอะไรหลายๆอย่างนะคะ ตรงนี้เนาะ มาดูกันสำหรับคนที่มีปัญหาก่อนนะคะสำหรับคนที่มีปัญหา หนึ่งนะคะ เพื่อนๆนะนะคะ มันเหมือนว่าเขารู้สึกเขาก็เหนื่อยนะทำไมเขาก็เหนื่อยเหมือนกัน นะคะ หรือเขาเจ็บป่วยไม่สบายหรือเปล่าสี่ดาบ นะคะ ตรงนี้สภาวะของเขานิ่งเขาเงียบเพื่อนๆ แต่สภาวะนิ่งเงียบมันเหมือนเขายังเฝ้ามองคุณเฝ้ารอคุณบางสิ่งบางอย่างนะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะ เพราะเขาก็รู้สึกว่าเขาเคยมีความสุขกับคุณ แต่ตอนนี้มันเหมือนเขาเครียดเขาวิตก เขาคิดเยอะคิดมาก เขาก็อยากสื่อสารกับคุณก็ได้นะคะ ตรงนี้ มันเหมือนเขาเป็น สับสนนะเขาจะต้องเลือกบางสิ่งบางอย่าง หรือสับสนจะไปต่อหรือพอแค่นี้จะกลับมาดีไหมจะนิ่งเงียบไปดี มันเหมือนเขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าของเขาสำหรับกรณีบางท่าน หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ แต่เดี๋ยวเขาอ่านให้ฟังนะคะ เดี๋ยวไปดูความคิด เดี๋ยวไปขยายให้ฟังต่อนะคะ แต่ถ้าบางกรณี ทำไมเขาเงียบใส่เราบางคนนะคะเพื่อนๆ เขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นครอบครัวแล้วนะเห็นไหมไปแต่งงานก็ได้ไปมีครอบครัวแล้วก็ได้นะเพื่อนๆ นะคะไพ่ตรงนี้เป็นเพราะเราแตกต่างกันเป็นเพราะเราห่างกันไป แล้วมันก็รู้สึกจืดจาง มันรู้สึกว่าเป็นไปได้ยาก เขาเลยไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่า เขาก็อาจจะจากมาทั้งที่ยังรักยังถือไว้ก็ได้ แต่จำเป็นต้องตัดต้องจบนะเห็นไหมไพ่ขึ้นมาหมดเลยนะคะ ตรงนี้ มาดูกัน นะคะ นะคะ คนที่คุณรักคนที่คุณคบหรือคนที่คุณเป็นประเด็นนะเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ตกตำแหน่งความคิดของเขาเป็น Judgment นะคะ เขายังมองคุณว่าคุณเป็นคนที่ให้ความสุขกับเขาอยู่นะ เป็นคนที่คุณอาจจะเป็นคนที่โปรไฟล์ดีหน้าตาดี หรือเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือที่เคยทำให้เขามีความสุข เขาคิดถึงคุณขึ้นมาก็มีความสุข แต่เป็นสภาวะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทำให้ต้องจากต้องห่างกันไป เป็นด้วยวิบากกรรม เราเป็นพรหมลิขิตที่มันไม่ใช่ก็ต้องจากกันไปนะคะ หรือบางสิ่งบางอย่างอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็ได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาคิดยังไงกับคุณ หกดาบเพื่อนๆใบแรกเลย The Hermit ชาวกันลัคนากันอ่านเพิ่มเติมนะคะ สี่ถ้วย King ถือถ้วย อ่ะ Queen ถือถ้วยนะคะ Knight ถือถ้วย เจ็ดเหรียญ The Empress แปดถ้วยเพื่อนๆ หกถ้วย Knight ถือดาบ หนึ่งเหรียญ The High Priestess ไพ่ใต้สำรับเป็นสี่ไม้เท้า อ่า มีนขออ่านนะคะ บางคนเขาคิดถึงคุณอยู่นั้นคำว่าคิดถึงนะคะ ไม่ได้แปลว่าต้องอยากกลับมาเสมอไปนะเพื่อนๆอาจจะคิดถึงวันเวลาเก่าๆที่คุณทำให้เขายิ้มได้ คุณทำให้เขามีความสุขนะคะเพราะตรงนี้เราอาจจะมีพลังงานจิตที่ยังนึกถึงกัน นึกถึงแต่ปันไปไม่ถึง เพราะว่าหนึ่งนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้มันเป็นการแอบการซ่อนนะคะ การความรักที่มันไม่ชัดเจนหรือ เพราะว่าหนึ่งนะคะ เขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่หรือตัวเราก็ได้ที่จะเจอคนใหม่ๆเข้ามา เหมือนเขานึกถึงนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะตอนนี้อาจจะ มีคนใหม่แล้วก็ได้นะคะ มีคนใหม่ไปแล้ว เริ่มต้นใหม่กับใครไปแล้ว แต่ก็ยังนึกถึงคุณนั้น นึกถึงเคยสิ่งที่มีความสุข แต่เราต้องจากกันทั้งที่ยังรู้สึก ดีรู้สึกรัก เพราะอยู่ตรงนี้มันไม่เติมเต็ม เราอาจจะอยู่ไกลกัน หรือความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจน มีคนที่มีเจ้าของอยู่ในนี้นะคะ เพื่อนๆ อันนี้ด้วย หรือบางคนจากจบมาหรือห่างออกมาเพราะอารมณ์ตัดกันไปด้วยอารมณ์ เบื่อที่จะต้องง้องแง้ง เบื่อที่จะต้องแบบเราไม่ค่อยเข้าใจกันนะ มันอยู่ไกลกันหรืออยู่ใกล้ก็ไม่ไม่เติมเต็ม เลยต้องห่างออกมาเพื่อนๆต้องนิ่งต้องเงียบแต่จิตยังคิดถึงนะ The Hermit นี้ถึงจะเงียบนิ่งแต่จิตยังนึกถึงนะเพื่อนๆเขาคิดว่าคุณก็คือคนที่ใช่แหละนะคะ ก็อยากเป็นอยากเป็นเพื่อนนะหรืออยากกลับมาง้อก็ได้ บางคนรอโอกาสรอจังหวะ แต่ตอนนี้ห่างกันออกมา เพราะความสัมพันธ์มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเราหวังนะเพื่อนๆตรงนี้ อืม มาดู action กันแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้าง แต่ถ้าเป็นคนใหม่ๆนะคะไพ่ในนี้ขึ้นมา คนคนใหม่ๆเขาอยาก เขาอยาก เริ่มต้นกับคุณ เขาคิดว่าคุณเนี่ยคือคนที่ใช่สำหรับเขา มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์กันนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง Judgment เพื่อนๆค่ะ The Judgment เป็นไพ่ของ อ่าการตื่นรู้ การมีสติปัญญา เป็นไพ่ของผลการกระทำนะคะ ตรงนี้ บางท่านอาจจะหลุดจากห่วงตรงนี้ นะคะ เมื่อก่อนคุณเอาใครออกจากหัวไม่ได้นะคะ หรือถ้ามันไม่ใช่ก็คือต้องเดินหน้าต่อไป มันเป็นการจบก็ได้นะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวมีนขอดูต่อกันนะ The Lover คุณจะมีเสน่ห์มากนะคะ จะมีคนเข้าหาเยอะนะธาตุดินนะคะ The Sun ดวงคุณประสบความสำเร็จดวงมีชื่อเสียงนะคะ ในตรงนี้คุณจะมีความสุขมากขึ้นในอนาคตใกล้ๆเนี่ยค่ะ สิบเหรียญ Hierophant นะคะ ชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ คุณอาจจะอธิษฐานขอพรหรืออาจจะสวดมนต์นะคะ หรือไหว้พระขอพรนะคะ ตรงนี้นะหนึ่งถ้วยเพื่อนๆนะคะ สองไม้เท้า อ่า ควีนถือถ้วย แปดไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า หกไม้เท้า Wheel of Fortune เก้าเหรียญ ไพ่ใต้สำรับเป็นเก้าเหรียญกับแปดเหรียญเห็นไหมคะ มินบอกกันนะ ในอนาคตข้างหน้าการเงินการทองคุณจะดีมากๆ ชาวธาตุดิน นะคะการรอขายอสังหาขายที่ดินทรัพย์สิน หรือรอเงินก้อนมีโอกาสสำเร็จค้าขายช่วงนี้ก็ ราบรื่นนะคะ การค้าการธุรกิจอะไรของคุณประสบความสำเร็จมาก แล้วตัวคุณก็จะกลับมารักตัวเอง กลับมาโฟกัสที่ตัวเอง นะคะ กลับมาทำตัวนี้แหละแบบโฟกัสเรื่องที่เราอยากทำไม่ว่าจะเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องอะไรที่คุณจะทำคุณจะมีความสุขขึ้น คุณจะไม่ได้โหยหาเจ็บปวดเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่ ในเวลาที่คุณอยู่ได้นะคะ คุณมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะเพื่อนๆเนี่ยหนึ่งถ้วยเห็นไหมคะ คุณจะมีคนเยอะแยะเข้ามาเป็นทางเลือกตัวเลือกให้คุณ แต่หนึ่งในนั้นนะคะ คุณจะเลือกได้ คุณจะเลือกความรัก คุณจะเลือกคนที่เห็นไหมคะไพ่ที่คู่ออกมา คุณอาจจะเคยคิดเอ๊ะนะคะ จะมีใครบ้างไหม คุณอาจจะไม่คิดด้วยซ้ำเพราะที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยคาดหวัง แต่ตอนนี้คุณไม่อยากคาดหวังแล้ว แต่คุณจะเจอ soulmate เห็นไหมคะเพื่อนๆไพ่คุณขึ้นมา แล้วก็ new love เนาะรักครั้งใหม่มาแล้วนะคะ นะคะอย่าจมกับอดีตนะคะ เพื่อนๆเริ่มต้นใหม่นะ เนี่ย คนที่คุณเห็นไหมคะ เจอกันคุณจะรู้สึกถูกชะตาต้องใจกับเขา นะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะนะ The Sun เพื่อนๆ คุณอาจจะเจอคนที่อายุน้อยกว่า หรือถ้าอายุเยอะ อายุเท่าคุณเขาจะหน้าเด็กเขาจะนำมา ซึ่ง ทำให้เรามีความสุขทำให้เรายิ้มได้เจอกันเป็นเพราะนะคะวาสนาพามาเจอเพื่อนๆ คุณอาจจะเจอทาง เพื่อนแนะนำให้ หรือติดต่อเรื่องงานเรื่องเรียนอยู่ในกลุ่มนะคะ ในกลุ่ม อ่าในกลุ่ม ไลน์นะคะไพ่พวกนี้ได้หมดนะ ในกลุ่ม ไลน์ กลุ่ม อะไรก็ตามที่เป็นการสื่อสารทางโลกออนไลน์เพื่อนๆหรือเกี่ยวกับงานหรือเป็นคนต่างชาติได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ คุณจะรู้สึกดีเพื่อนๆจะได้พูดคุยกัน ความสัมพันธ์นี้มินบอกนะคะ เป็นพรหมลิขิตเห็นไหม คุณต้องต่อยอดกันเอาเองเขาอาจจะโดนจิตโดนใจหรือเคยสร้างอะไรกันมานะคะคุณจะอธิษฐานขอพรให้ได้มาเจอกัน คนคนนี้มีความมั่นคงเพื่อนๆเขาจะมาเติมเต็มไม่ว่าจะทรัพย์สินเงินทอง นะคะ หรือเข้ามาเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลเรานะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะ อืม เป็นไพ่ที่ดีนะคะเพื่อนๆสำหรับการเริ่มต้นใหม่กับคุณ แต่คุณไม่ได้รีบร้อนนะ คุณไม่ได้ว่าคุณจะไปหาแฟนหรอกเนี่ย คุณก็อยู่กับตัวเองน่ะโสดสวยและรวยมาก แต่แน่นอนละค่ะ เนี่ย ถึงเวลาที่จะมีคนเข้ามาก็จะมีนะเพื่อนๆ ตรงนี้คุณจะคุยกับคนนี้ คุณอาจจะมีคนคุยเยอะแยะมากมาย แต่คนนี้ นะคะ คุณจะคุยระวังไม่ลง คุณจะคุยกับเขาไปได้เรื่อยๆ เพราะถูกชะตากันนั่นเองอ่า นะคะ ทีนี้มินขอไพ่แนะนำนะคะ นิดนึงนะ แต่สำหรับบางคนว่าทำไมไพ่ออกมาแบบนี้นะคะ ไพ่ ไพ่ยิปซี แต่ว่าเป็นของไพ่นะคะ องค์พระพิฆเนศเนาะ Six of Cups Justice นะคะ คุณอธิษฐานขอพรอะไรหรือเปล่า กรณีบางคนนะคะ แต่ว่ามินไม่ได้ไป fix ถึงคนเก่านะ มินไปถึงคนใหม่ แต่อันนี้มันมีโอกาสที่สำหรับบางคนที่จิตตรงกัน นะคะ ที่คุณยังใช่สำหรับกันและกันอยู่นะคะ ที่เราไม่ได้เกี่ยวกับมือที่สามที่เราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวคนมีเจ้าของหรือเราก็ตามนะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับคืนมาพูดได้คุยหรือได้เคลียร์ นะคะ ตรงนี้นะเพื่อนๆนะคะ มีโอกาสอยู่ แต่ว่ามินพูดถึงคนใหม่ๆมากกว่าตอนนี้มันขึ้นมามินเลยพูดให้นิดนึงนะคะะขอไพ่แนะนำนะคะ จะแนะนำยังไงบ้างธาตุดิน Wheel of Fortune ขึ้นมาสองใบอ่ะหกถ้วย <laughs> อืมหนึ่งไม้เท้าเพื่อนๆหนึ่งดาบเนาะ สี่ไม้เท้า นะคะ แน่นอนแหละคนเก่านะไม่รู้สิ เพื่อนเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมไม่รู้คนเก่าสมัยไหนของคุณ มีโอกาสคนที่เคยหันหลังให้อาจจะดีเลยอาจจะนานนิดนึง อาจจะได้กลับมาเพื่อเคลียร์ใจบางหาปัญหาบางอย่าง จะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้ก็คือกลับมาเพื่อเคลียร์นะเพื่อนๆนะ แต่ว่าจะได้ไปต่อไหมนะคะ อะไรก็ตามที่มันติดค้างในใจที่มันนิ่งเงียบไปอาจจะมีโอกาสได้เคลียร์สำหรับบางคน แต่สำหรับบางคนคุณพอแล้วคุณเป็นหนึ่งดาบ คุณหันหลังให้ คุณเริ่มต้นใหม่ คุณละทิ้งสิ่งเก่าๆ คุณจะเริ่มต้นใหม่ไม่ว่าจะงาน ไม่ว่าจะเรื่องเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องต่างประเทศหรือโอกาสใหม่ๆ เพื่อนๆ ชีวิตคุณปรับเปลี่ยนแล้วดีขึ้นดูดวงคุณนะคะ ดีมากๆเลย มีชีวิตใหม่ มีชีวิตที่มีความสุขขึ้นอะไรที่มันทุกข์ มันลำบากใจ คุณอาจจะเจอคนที่ใช่กว่า บางสิ่งบางอย่างมันปรับเปลี่ยนดวงชะตาเพื่อให้เราได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเรื่องเงินก็เช่นกันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากมายนะคะธาตุดิน กันย์พฤษภมังกรนะคะ ดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ไอ ดี ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปนะคะ แอดไลน์ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ชอบช่วยกด Subscribe แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ